เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทั้งไกล พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุเกียรติสุมุม กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาค่ำๆ พี่น้องเด้อ มาค่ำเลยเด้อ 6 โมงแล้วพี่น้อง เพิ่งได้ของมาพี่น้อง ของดีมาพี่น้อง ข้าวแลงเลยเนาะพี่น้อง ซึ่งอันนี้แหม ดอกจอกพี่น้อง กับปะทะกันกับอันหอยพี่น้องเด้อ หอย ว่าสิกินอย่างเดียวก็เสียดาย รักพี่เสียดายน้องพี่น้องเด้อ หอยปังพี่น้อง แจ่วสองอย่างเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาลุยกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตคือเก่าแหละพี่น้องเด้อ ค่ำมาแลงมาละ แดดลมลงตัวละสั่นดอดๆ แดดโลด จะเป็นหยังบ่าวแดกแม่ มันเป็นไงฮะพี่น้องฮะ บอกอาการบ่าวแดกกันนะ โบกเต็มที่ไปเลยมื้อนี้พี่น้องเด้อ ค่ำแล้ว ได้เวลาแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง สารคามนะ บ่ต้องเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเก็บทองเนาะ มาลุยกันห้องบัดนี้ สองแก้วด้วย สองเวอร์ชัน อันนี้แจ่วตำพริกดิบ อันนี้แจ่วอันซอยจุ มีผักพายมาพี่น้องมื้อนี้ มันยังไง โอ้ พี่น้อง มา มา บัดนี้เฮา หอยพี่น้อง จุหอยเบิ่งกันนะ ผักพายได้พี่น้องได้ บ้านบ่าวแดกเอิ้นผักพายเด้ บ้านทางโคราชเขาเอิ้นผักหยังกะบ่ฮู้จัก หอยแม่พี่น้อง ดูกรุบกรับดีเลย กรุบทุกอย่าง ทั้งสองอย่าง ผักพายนี่บ่กินโดนนะพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งคักขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันห้องค่ำแล้ว มืดแล้ว ยุงก็หลายๆ พี่น้องเด้อ ยุงตัวใหญ่แม่ ยามมาแลงแม่ ว่าจะกินแต่ซอยจุนี่พี่น้องเด้อ ก็เสียดายหอย อยากกินหอย จังอยากกินซอยจุ โอ้ บวกกันเลยมื้อนี้ สองเวอร์ชันพี่น้อง มีแต่อาหารอีสานทั้งนั้นทั้งเลยพี่น้องเด้อ อาหารอีสานล้วนๆ เลยมื้อนี้ ข้าวแลง มาค่ำพี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดนัดมาค่ำๆ พี่น้อง บักหอยปังเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้เอาตาออกเด้ ตอนนี้มันยังมันบุนี่ ส่วนที่มาแกะหูแกะตาแกะเปียกมาพี่น้อง ค่ำเลยพอดีเลยมื้อนี้ มื้ออื่นบ่าวแดกสิกินตำบักหุ่งกับผักพาย ยามมื้อเช้า ป๊าดโธ่ แฟนได้ซอยให้พี่น้องเด้อ ตอนๆ เป็นฟ้าว มันค่ำ โอ้ ก้อยบักหอยก็คือแซ่บเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเลย มันค่ำ ย่านมันค่ำพี่น้อง ตำแจ่วเลย กรุบกรับดีขนาด หอยก็ได้ กินแซ่บกินนัว เติมยาเข้าไปให้แซ่บคักพี่น้อง 30 กีบคือบ่ สรุปว่า 30 กีบนี่แซ่บอยู่พี่น้องเด้อ แต่ว่าสู้หอยบ่ได้พี่น้อง หอยหยังก็หอยปังพี่น้อง แซ่บตัวละ กรอบกรุบดีขนาด ดอกจอกนี่แหละพี่น้อง โอ้ย หลงหน้าหลงหลังแล้ว โอ้ แซ่บตัวละพี่น้องเด้อ คักขนาด โอ้ เอฟซีมาหาพี่น้อง ว่างไหน
มาหาเลาะครับ
เอฟซีมาหาพี่น้องเด้อ เอาเสื้อมาฝากบ่ เสื้อ สั่งเสื้อเพิ่นพี่น้องเด้อ เสื้อนักกีฬาฟุตซอล ผมบ่าวแดกเป็นสปอนเซอร์เด็กน้อยพี่น้อง ต่อต้านยาเสพติดพี่น้องเด้อ เสื้องามๆ พี่น้องเด้อ ผู้ที่อยากสนใจสั่งได้เด้อ บ่าวแดก งาม เสื้องาม ก็จะบ่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีเพิ่นมาเว้าเรื่องเสื้อแล้ว เพิ่นจะเอาเสื้อมาให้เด็กน้อยพี่น้อง บ่าวแดกสิจัดให้เด็กน้อยซะเด้ โอ้ บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาคุยเรื่องธุระแล้วบัดนี้ขอเว้าทั้งเจ้าของก็อิ่มนำล่ะพี่น้องเด้อ ทั้งอันนี้ ทั้งเพิ่นมาเว้าเรื่องเสื้อพี่น้อง เสื้อบ่าวแดกสั่งให้เด็กน้อย บ่แพงเลยพี่น้องเด้อ งามเสื้อตัวนี้ เดี๋ยวผมสิจัดให้เบิ่งนะ สิขึ้นรูปให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ ต่อต้านยาเสพติดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เบิดพี่น้อง พอเนาะพี่น้องเนาะ ยุงก็หลายๆ กัดข้างล่างกัน บ่าวแดกตุ๊บปับตุ๊บปับอยู่ตอนนี้ เอ้า พอเนาะ ส่ำเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อจะหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้ามีเมนูพิเศษเด้อพี่น้อง เมนูบ่าวแดกมักเลย เกี่ยวกับอันรอยเลือดนี่แหละพี่น้อง เอ้า เอาส่ำนี้ล่ะ อย่าบอกหลาย ใหญ่ห้างเลยเถอะเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ